ครับผมบิ๊กพูลทวีครับวันนี้ก็จะมาเล่า ประสบการณ์ของเหรียญหมื่นคาถาแสนยันเนาะ ก็คือรุ่นนี้ที่ทำคลิปเอาไว้ตั้งแต่ต้นกันนี่อันนี้มันจะโดน reflect หน่อยอันนี้ผิวด้านหน้าสวยนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีรูปก็จะขึ้นให้นะครับ ประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้เนี่ยคือวันนั้นถ้าเราไปฟังคลิปเก่าๆกันแล้วเกี่ยวกับของพ่อชำนาญเนี่ย ผมจะบอกว่า เหรียญเนี้ย อันนี้ผมขออนุญาตเกริ่นนำก่อน แนะนำให้พี่ๆไป เช่าหาบูชาแต่ของผมไม่มีแล้วนะ เช่าหาบูชาเพราะว่าเป็นเหรียญที่ดีแล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่อตั้งใจจัดสร้างขึ้นมามีเนื้อถ้าผมจำไม่ผิดนะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงิน เนื้อสำริด เนื้อทองแดงนะครับ นะครับของผมส่วนตัวนี้ผมใช้สำริดนะครับใช้สำริด สำริดก็สร้างประมาณ สามพัน เหรียญมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดประการใดข้อมูลก็ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแต่ว่าผมอยากมาแชร์ประสบการณ์ดีๆไปหาเช่ากันได้เพราะเหรียญรุ่นนี้มันยังไม่แพง เหรียญเนี่ยตอนนี้สำริดในตลาดเนี่ยนะก็อยู่ประมาณสัก ถ้าสวยๆก็ สองสามพัน อะไรประมาณเนี้ยสวยๆ สองสามพัน แล้วก็ทองแดงก็พันกว่าบาทถ้าเหรียญสวยๆนะ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็เมื่อหลายเดือนที่แล้วนี่ก็เป็นกระแสกันนะปุ้งปังราคาหูดีดปิ้งปังเลยสำริดนี่โดดไปถึง สี่ห้าพัน ผมไม่เคยซื้อสำริดเหรียญหนึ่งวิสาม สามพันแปด สามพันแปดแล้วผมขายไปสี่สิบห้าอันนั้นคือเหรียญสวยที่สุดคัดมาจาก สิบยี่สิบเหรียญน่ะผมตอนนั้นผมเก็บอะเก็บเยอะมากแล้วผมไม่ได้ถ่ายไว้ต้องเสียดายมากเลย ก็ขายไปแหละเพราะว่าเราก็เราเป็นพ่อค้าแต่ว่า เราก็เก็บเหรียญ ได้เท่านี้เหรียญสวยอยู่กับลูกค้าหมดครับแต่ว่าเหรียญที่ไม่สวยเนี่ยอยู่กับเรา นะครับก็เหรียญหมื่นคาถาแสนยันเนี่ยคือถ้าดูเท้าความเดิมตั้งแต่ตอนที่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าก็คือเอาพระเนี่ยไปให้หลวงพ่ออธิษฐานคือองค์นี้แหละ อธิษฐานในถาดรวมมีพระของหลวงพ่อหลายๆอย่างรวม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 กันไว้แล้วเราก็เอาไปท่านอธิษฐานเพราะเราไปเช่ากับพ่อค้ามา ก็อยากได้ความมั่นใจแหละ ว่าเราได้ประสิทธิ์จากครูบาอาจารย์นะ ตอนที่เราไปไปอธิษฐานอะไรเสร็จปั๊บเราก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็เอาองค์นี้แหละขึ้นคอทันทีเพราะว่าเราห้อยไปอยู่แล้วนะ เราก็ขึ้นคอทันทีแต่มันมีความพิเศษอยู่ที่ว่า ตอนอาราธนาเราก็อาราธนาพระเนี่ยต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ยแหละเราไม่ได้คิดอะไร อะไรเลย แล้วก็มีแต่เหมือนคนค้าขายเฮงๆแล้วก็ค้าขายดีๆ มีเงินมีทองใช้เงินทองไม่ขาดมือ แต่สิ่งที่ ผมสงสัยว่าเราคล้องเนี่ยวันนั้น ก็คล้องเชือกอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เป็นโลหะอะไรหรอกเพราะมันเป็นสร้อยเส้นที่สอง เราก็คล้องไปปั๊บมันเหมือนมีไฟฟ้าสถิตเนี่ยวิ่งรอบเชือกเลย บิ๊บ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 วิ่งวนเงี้ยคือถ้าเราคิดว่ามันเป็นไฟฟ้าสถิตจากที่แบบว่าเราไปโดนอะไรแบบไฟฟ้าสถิตในตัวเรานะมันก็มีความเป็นไปได้ แต่คือผมไม่ได้พูดให้งมงายแต่มันที่แปลกว่าตอนเป็นไฟฟ้าสถิตอ่ะ มันวิ่ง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 แล้วผมมึนมึนหัวมีอาการมึนหัวแบบ บุ๊บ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 ยังไงก็ไม่รู้แปลกๆแล้วสักพักมันก็โล่งหัวแต่ถ้าบอกเป็นไฟฟ้าสถิตอ่ะมันก็ต้องวิ่งแป๊บเดียวใช่ไหมแต่เนี้ยมันวิ่งนานนะ มันวิ่งเป็นนาทีได้เลยนะผมกล้าพูดแล้วเพราะว่าเรานั่งคุยกับหลวงพ่อไปเรารู้สึกอ่ะแต่เราก็ไม่กล้าถามหลวงพ่อ เราก็ไม่กล้าถามหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อท่านนิ่งนิ่งแล้วก็คุยกับภรรยาผมอยู่คุยเรื่องสัพเพเหระการทำบุญหรืออะไรเงี้ยเรื่องข้าวสารถ้าอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็เราก็แปลกใจวิบวิบแล้วเสร็จปั๊บ เราออกมาข้างนอกก็ตรงหน้ากุฏิที่หลวงพ่อข้างๆกันอ่ะมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อตรงนั้นแหละศาลพระพรหมเขาเรียกศาลป่ะเอ่อเรียกเรียกว่าไปมีพระพรหมขนาดบูชาน่ะเออตรงนั้นน่ะ ก็มีพระพรหมตั้งอยู่องค์หนึ่งที่เป็นองค์สีทองผมเคยถ่ายไปหลายทีแล้วล่ะ นั่นนะครับก็เป็นเหมือนศาลาแหละเออศาลาใช้คำว่าศาลาจะถูกต้องกว่า ก็เลยไปอธิษฐาน หลายๆเรื่อง เสร็จปั๊บผมเนี่ยขนหัวลุกเลยนะขนหัวลุกขึ้นมาเลย แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ย อะไรวะ สงสัยมันจะมีอะไรดีๆแล้วเราขออธิษฐานกับหลวงพ่อว่าขอให้เราซื้อง่ายขายคล่องคำว่าซื้อง่ายก็คือขอให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาขายคล่องๆก็ขอให้ผู้ขอให้ลูกค้าเมตตาซื้อเราง่ายๆ อะไรประมาณนี้ ก็เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะไปพบผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งขอบอกเราโคตรเคี่ยวเลยคือเขามีเป็นคนที่ว่าอายุมากแล้วอายุมากๆแล้วเจ็ดสิบกว่าเก็บพระมานานเราก็จะไปขอแบ่งพระเขาเนี่ยแล้วแม่ง ขายแข็งมากอ่ะขายแข็งมากแบบไม่ลดราคาเลยสักบาทแบบ ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ย เราซื้อขายเขามาเป็นปีแล้วแล้วเราก็ทำใจแล้วแหละแต่ไปวันนั้น มันงงดีว่า เราได้ พระที่เราถูกใจ พระที่ราคา เราไปต่อได้ คือคำว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้คำว่ากำไรเยอะๆมันมันหายากนะ มันจะมีแค่แบบว่า กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้คือคนน่ะเดี๋ยวนี้มันรู้ราคาตลาดกันหมดแหละ ก็คือได้มาเสร็จปั๊บ คุณลุงคนเนี้ย ซื้อเขามาตั้งนานไม่เคยแถม อยู่ดีๆเขาเอาของแถมมาให้ซึ่งของแถมเนี่ยแม่งแพงด้วยแต่บอกไม่เป็นไรให้มึง ผมก็เลยแบบอะไรวะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เราคิดในใจก็สงสัยครูบาอาจารย์ช่วยแหละแล้วก็คิดอย่างนี้แหละ แล้วก็พอกลับมาแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องไงแล้วเสร็จปั๊บกลับมาบ้าน แล้วอีกวันหนึ่งเดี๋ยวนะน่าจะเป็นอีกอาทิตย์สองอาทิตย์อะผมก็ไปกราบหลวงพ่อ ก็คือเราเราเรารู้สึกว่าเราเฮงแล้วอะเราก็ต้องไปกลับไปตอบแทนครูบาอาจารย์ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้พูดให้งมงายไม่ได้พูดแบบว่าให้แบบเชื่อแบบนี้ไม่ไม่ใช่นะแค่มาแนะนำของดีให้ใช้กันแล้วผมไม่มีขายนะหมด ก็คือเข้าไปหาหลวงพ่อทีนึงเราเคยบอกว่าเราเคยบอกกับองค์พระพรหมว่าเดี๋ยวถ้าได้อะไรเรียบร้อยสำเร็จเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปถวายข้าวสารเนี่ย หนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบเท่าที่ผมเข้าใจเองนะก็คือข้าวสารถุงละห้ากิโลยี่สิบถุง ซึ่งเราก็ไปทำตามคำพูดแต่ก่อนเข้าไปเนี่ย ผมก็ขนหัวกระบาลนี่ลุกเลยนะ แฟนผมก็แบบมีขนหัวกระบาลลุกนิดๆหน่อยๆแต่เขาแบบ เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกคือผู้หญิงนะแต่เราอ่ะเราเองเราก็ขนหัวกระบาลลุกแล้วคิดว่าอืมมันจะต้องมีอะไรดีๆแล้วมันมีจริงๆมีตรงไหนมีตรงที่ว่าอยู่ดีๆลูกค้าก็ ท่านหนึ่งมาเหมาของชุดนั้นอะทั้งหมด แต่เราก็เก็บบางส่วนเอาไว้เพราะว่าเราก็ต้องเก็บตัวอย่างเอาไว้วันนั้นต่อไปเราจะดูของแท้ของเก๊เราจะลำบาก เขาก็เหมาไว้หมดเลยแล้ว ไม่ต่อราคาเรา สักคำ เออก็แปลกนะเนี่ยผมจะบอกว่าในช่วงนั้นผมห้อยเหรียญเนี้ยเหรียญเดียว เพราะว่าตอนนั้นผมมีมีที่ชอบที่สุดคือรุ่นนี้หมื่นคาถาแสนยัน แล้วซึ่ง ผมจะบอกพี่ๆว่าทุกคนเนี่ย ไปเช่าไปหาไปเก็บได้เพราะตอนนี้ราคายังไม่แพง และเป็นพระที่ดีมาก ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรผมว่าสวยแล้วไม่เป็นเหรียญขนาดกำลังห้อยนะอาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะแต่สำหรับผมผมว่า มันโอเคเลยล่ะมันโอเคเลย ก็ลองไปหาเช่ากันดูผมว่าเหรียญเนี่ยมี พระพุทธคุณและเทวคุณที่รุนแรง โดยเฉพาะคนที่ไปทำบุญสร้างกุศลกับร่วมกับหลวงพ่อนะ ผมบอกเลยว่ายิ่งดีเลย เพราะเพราะว่าอะไรหนึ่ง ของที่เราไปทำบุญก็คือข้าวสารอาหารแห้งก็ดี ปลากระป๋องก็ดีน้ำดื่มก็ดีอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อก็ไปแจกจ่ายประชาชนอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งที่เป็นบารมีทานนะที่ทำให้เราเฮงเฮงอ่ะนึกออกไหม ก็ทำบุญต่อๆกันไปคือถวายหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไปแจกคนที่ยากไร้ ผมว่ามันก็น่าทำถ้าทำแล้วมันดีผมแนะนำให้ทำไปเรื่อยๆเลย ผมว่าดีแน่นอนเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมเคย คือมันคนเราเป็นพ่อค้ามันจะมีช่วงฝืดช่วงไม่ฝืดคือเวลาเราซื้อพระเยอะๆการเงินเราก็จะอึดอัดใช่ไหม ผมก็เอาเหรียญเนี้ยอาราธนาท่านแล้วก็บอกรบกวนหลวงพ่อช่วยผมหน่อย เพราะว่า บางทีเราเราจะไปพูดต่อหน้าท่านมันก็ลำบากใจนะเราก็แบบ อย่างเงี้ยเออเราก็บอกท่าน ผมเชื่อว่าท่านรับรู้แล้วท่านก็เมตตาลูกศิษย์หรือเทวดาที่อยู่ในเหรียญเนี้ยท่านก็รับรู้ว่าเออเรามีเจตนาอย่างนี้นะแล้วอย่างนี้นะ กลับไปทำบุญกับครูบาอาจารย์มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ผมเชื่อว่ายังไงทุกท่านก็ได้ดี เหรียญรุ่นนี้ผมบอกก่อนนะว่าอันนี้เสริมให้นิดนึงก็คือเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อสำริดสำริดเนี่ยเนื้อเขาดูดูในลักษณะนะว่าสร้างน้อยละ สามพัน เหรียญหรือ สองพัน เหรียญไม่รู้จำไม่ได้ละ แล้วเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแข็ง ปั๊มมาแล้วชอบแตกเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ว่า ผมมีเหรียญสวยกว่านี้นะสมัยก่อนนะแต่ผมก็เลือกที่เหรียญนี้เพราะให้หลวงพ่ออธิษฐานแล้วไง เออเหรียญเนี้ยมันผมถามแม่ค้า ว่าสวยไหมเพราะเราไม่ได้เห็นของจริง แม่ค้าบอกสวยแล้วก็ซื้อมาที่ไหนได้ครับแตกแตกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังร้าวเลย ผมบอกแล้วผมแม่งโคตรหน่อยนะแต่ผมอธิให้หลวงพ่ออธิษฐานแล้วเราก็คิดว่า เออเทวดาองค์นี้คงจะอยู่กับเราแหละแล้วก็คิดอย่างเงี้ยเราก็แบบ น้อยหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะแต่เราเราโอเคตรงนี้ว่า ท่านแสดงให้อะไรให้เราดูหลายๆอย่าง นะครับก็ไปหาเก็บได้แล้วเช่านะถ้าเป็นสำริดนะดูดีๆถามว่าของเก๊มีไหมของเก๊มีแล้วทองแดงเก๊ก็มีแล้วเช่ากับสายตรงที่เชื่อถือได้และดูพระอย่าอยู่ในพลาสติก เพราะอะไรเพราะเหรียญสำริดมันแตกได้นะครับอันนี้ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลนะ ยังไงก็ไปดูกันดีๆเหรียญผิวสวยมาก แต่แตก โดนแพงด้วยนะชาวบ้านขายกันพันห้าไอ้บิ๊กโดนมาสองพันแต่ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเราพลาดเองโอเคขอบคุณครับ